อ่าแล้วก็อีกหนึ่งหนุ่มนะคะน้องแกงส้มที่เมื่อวันก่อนนี้มาถ่ายละครเรื่องบ่วงรักใช่ไหมคะ
แอบนั่งดูแอบชะเง้อเหมือนกันนะ
ที่บ้านเจ้านายเราแล้วแล้วปรากฏว่าน้องเนี่ยได้กลับบ้าน คือเลิกกองตอนประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งอะเขาบอกว่า
เที่ยงคืน
หูทำ
ยังเจอแบบแต่เจอหน้ายังสดใสอยู่เลยนะ
แหมทำไมไม่บอกเรามั่งที่คือตีหนึ่งแอบมารับ
จะแอบไปทำอะไรคะ
แอบมาทำอะไรเจาะยางรถเขาเหรอคะ
แอบมารับน้องว่าถามว่าน้องเหนื่อยไหมกินน้ำไหมหิว
อ๋อ
ทำไมไม่ขึ้น
ข้าวไหม
อืม
ไปล่ะให้ขึ้นไปนะ
เกรงใจค่ะบ้านพี่ติ๋ม
อ่านะคะเดี๋ยวเราไปดูสัมภาษณ์สามหนุ่มสามมุมไปเลยค่ะ
ค่ะ
ถามถึงงานละครนิดนึงใกล้
จริง
on air แล้วใช่ไหม
ใช่ครับสามสิบตุลาคมนี้ครับใกล้แล้วอังคารนี้แล้วครับผม
พี่รอดูอยู่บทบาทนี้เรื่องแรกอย่างนี้เป็นยังไงบ้างคะในการที่
โอ้ขอบคุณครับ ก็ก็บทบาทเอ่อเรื่องแรกนะครับก็เป็นเหมือนกับเป็นคนที่ค่อนข้างจะเหวี่ยงๆนิดนึงนะฮะเป็นคนที่เรียกได้ว่าเอ่อติดความ perfect ทุกอย่างต้องเป็นอย่างที่อยากได้
ค่ะ อืม
อ่า
เห็นบอกว่ามีตัวพักสองคน
แต่ว่า อ่าใช่ใช่ใช่ครับอีกคนหนึ่งก็จะเป็นเอ่อเป็นออกแนวว่าหนุ่มแบบลุยๆอ่าครับผมก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ย เอ่อเข้มข้นแน่นอนเพราะว่าเอ่อเรื่องราวเนี่ยมันจะมีแบบความซับซ้อนแล้วก็มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเรียกได้ว่าเป็นเหตุการณ์ใหญ่ๆหนักๆทั้งนั้นเลย
ใหญ่ๆหนักๆด้วย
ใช่ครับต้อง
เราเราหนักใจมากเล่นเรื่องนี้
ไม่ครับแต่ว่ามันก็จะมีความยาก
อืม
ในในการเล่นละครเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกของผมแล้วก็เรื่องนี้ค่อนข้างจะหนักไปทางดราม่าดราม่าเข้มข้นมากๆจริงๆก็ต้องบอกว่ามันอาจจะมีบางอย่างที่แบบเฮ้ยมันมันมันไกลตัวเราเราก็ต้องแบบหาข้อมูลเพิ่มแล้วก็เวิร์กช็อปเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าสู้ๆสู้ตายแน่นอนครับกับเรื่องนี้
อืม อืม สู้แน่นอนใช่ไหมอ่ะอ่ะแล้วแบบว่าพี่ๆที่ร่วมงานด้วยกันเป็นไงบ้าง
ต้องบอกว่าพี่ทุกคนน่ารักนะครับไม่ว่าอย่างพี่โน้ตสินใจพี่หนุ่มสันติสุขพี่กิ๊กมยุรินทร์นะครับหรือว่าพี่นิวชัยพลเนี่ยคือโหทุกคนเป็นนักแสดงที่เรียกว่าเขาโชคโชนแล้วก็เก่งมากๆจริงๆนะผมก็ทุกคนคือทุกคนน่ารักทุกคนเข้าเข้าใจนักแสดงใหม่แล้วก็เหมือนกับว่าเขาพยายามช่วยเหลือเราเต็มที่ให้งานออกมาดีที่สุดอะไรเงี้ยต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนมากแล้วก็น้องปันปันเนี่ยก็ต้องบอกว่าเอ่อเข้าร่วมงานด้วยกันเนี่ยสนุกมากน้องเขาเป็นคนแบบตลกเฮฮาครับก็เลยทำให้บรรยากาศในกองแบบมันโอเคอ่ะแล้วก็เหมือนว่าเรามันมันไม่ได้เครียดไม่ได้กดดันมากอะไรเงี้ยครับผม
นะจ๊ะแล้วแล้วคู่จิ้นเราล่ะ
ใครครับ
คู่จิ้น
เอ๊ะใครนะอ๋อ อ๋อคู่จิ้นครับวันนี้คู่คู่จิ้นพี่ชายผมไปโคราชครับไปรับงานที่ที่ที่โคราชครับก็ช่วงนี้ก็ไม่ไม่ค่อยได้เจอกันครับก็แยกแยกงานกันทำอยู่ใช่
อ่า อืม ค่ะพูดถึงอัลบั้มเพลงเปิดตัวมาใหม่แล้ว
ฮะ ซิงเกิลใหม่ครับชื่อเพลงเต็มใจครับเป็นเพลงที่ถูกนำไปใช้ในละครเรื่องบ่วงรักด้วยนะครับแล้วก็ส่วนเรื่องอัลบั้มเนี่ยก็เอ่อยังยังไม่ไม่ทราบกำหนดแน่ชัดแต่คาดว่าน่าจะต้นปีนะครับต้นปีหน้าเราก็ตอนนี้กำลังฟิตทำเพลงอยู่นะครับตอนนี้ก็อุ่นหัวแล้วว่าพี่โดมไปก่อนละกันโดมดรีมขายของให้พี่นิดหนึ่ง
อ่าแล้วแล้วแล้ว
ครับ
อ่าอ่าพูดถึงอ่านิดนึง ไม่ถามไม่ได้
อ่าฮะ
เรื่องเรื่องสาวๆ
ครับผม
เป็นไงบ้างคะพี่
ตอนนี้นะครับสาวๆก็ขอพักไว้ก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้
ดูว่า
งาน
งานเป็นไง
งานงานก็เอ่อหกหกเจ็ดวันต่ออาทิตย์แล้วนะครับก็ตอนนี้ก็ขอดูดูแลตัวเองให้เต็มที่ก่อนแล้วกันนะฮะก็เรื่องสาวๆก็พักไว้ก่อนแต่ว่าตอนนี้เหมือนกับว่าเราขอขอใช้ช่วงเวลาตรงนี้กับงานให้เต็มที่อยากทำให้เต็มที่จะได้ไม่เสียสมาธิด้วยครับ
อืม
ครับ
นะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อินเสิร์ต นิดนึง เดี๋ยวจะถามสกู๊ปหน่อยอะคะ ค่ะค่ะสกู๊ปต่อนะ
อื
ขอบคุณค่ะที่ให้พี่ลูกกบใช่ไหมให้คนเดียวใช่ไหมคะขอบคุณค่ะน้องแกงส้ม
ม เอาไปเลยเอาไปเลยนี่แต่เขาจะไปกับเธอหรือเปล่า
หนูแอบห่วงน้องเขาพี่หนูเป็นห่วงน้องยังทำงาน
ตล
ตล
อยู่
อด
อดงั้นบอยปกรณ์ฉันขอนะ
เยอะ โอ้พี่บอยของเก่าแล้วว่าไม่ใช
ว้า
่
ตลอดตลอดนะแกงส้มดูเองแล้วกันฟ้องเนี่ยเกิดดูเราอยู่ไงเผื่อฟุก
น้องแกงส้มเขา
ดาราชอบดูพวกเรา ว่าไอ้พวกเราจะเมาอะไรเขา
เออ พี่บอยอย่าน้อยใจนะพี่บอยนี่ลูกกบผู้เล่นมันเป็นมุกในรายการค่ะ
ดารา ค่ะพักเบรกกันดีกว่าค่ะ
โอ้